ม่านชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับผมเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยยิมครับ
ช้าๆชื่ออะไรเพชรอนุรักษ์
ครับ
สีเสื้ออะไร
เพชรประดับมวยไทยยิมครับ
อ่ะไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่เพชรประดับครับ
ที่จังหวัด
ระยองครับ
ระยองนะกี่วันรอบนี้
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
เป็นไงเราฝีมือหรือมวยเข่า
คือเขาแข่ง
ครบเครื่องนะเห็นคลิปเขาไหมคู่ต่อสู้ในเขาจะเฟซไง เตะขาต่อยหมัด ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ50 ครั้งครับ
50 ครั้ง60 ครั้งน่าจะมีนะ3ไฟต์ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ก็
อาชนะกี่ครั้งเนี่ยวะ
ชนะหนึ่งแพ้สอง
ชนะ1แพ้2นะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
125
วันนี้ก็ 122นะ
22 ครับ
คุมไหม
ก็ลดปกติครับ
ปกตินะจริงๆเราต้องชกสุกที่แล้วนะเขายกมานี่นะ ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับ
กินอิ่มนอนหลับสบายเอาละคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นายคู่เอกรอบสอง
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเค
สวัสดีครับผมดาบเล่เกียรติชัยครับ
ช้าๆชื่ออะไรนะ
ดาบเล่เกียรติชัยครับ
เป็นคนจากจังหวัด
ตากครับ
ตากนะไปซ้อมอยู่ไหน
เกียรติชัยครับ
กี่วันได้รอบนี้
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่ชกปล่อยๆเท่าไหร่เขาปล่อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
122ครับ
122ใช่ไหมแล้วเราไป ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
2 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยบูครับ
มวยบูเราสูงเท่าไหร่
163
น้ำหนักของเราปล่อยๆตอนนี้ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้ว
58 ครับ 23ครับ
23 ครั้งนี้เหรอเราเป็น <laughs> แล้วคู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นเขาไหมเห็นในคลิปไหมเขาประเภทยังไง
เคยครับ เอามวยเข่า
เขาน่าจะยาวกว่าเราไหม
ครับ
เราสูงกว่านะอ้าวล่าสุดไปชกที่ไหน
ชกทักษิณ
เป็นไงมางานเป็นไง
ชนะน็อก
ชนะนอกชนะมากี่ไฟต์ติดละ3ไฟต์หลังเนี่ย
สอง
สองล่าสุดชนะแล้วกันชนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
121ครับ
121นะน้ำหนักเราปล่อยๆรอบนี้คุมไหมหรือไม่ต้องคุม
58ครับ
กี่โลได้
2 โลครับ
2 โลเป็นคนจากจังหวัด
ตากครับ
ฝากไว้ขับเชียร์หน่อยมาดิ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดตากลุงถามนะครับฝากเชียร์ผมด้วยครับ
โอเคขอจุดนี้ครับผม